สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการปิด Startup เครื่องนะครับ เวลาที่เราเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วมันรันพวกโปรแกรมต่างๆ ขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ โดยที่เราไม่ได้กดเปิดนะครับ วิธีปิดก็ง่ายๆนะครับ ให้เรากดที่ Start Menu ด้านซ้ายล่างนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ms config นะครับตัวนี้นะครับ ms config แล้วมันก็จะขึ้นคำว่า system configuration นะครับกดเข้าไปเลยนะครับพอมันขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เรามาดูที่คำว่า startup นะครับ เมนู startup ตัวนี้นะครับ แท็บ startup พอกดตรงนี้ปุ๊บ ให้เรากดคำว่า open task manager นะครับ โอเค กดไป จะสังเกตว่ามันจะขึ้นแอปต่างๆ ที่ auto run ขึ้นมาตอนเปิดเครื่องเลยนะครับก็คือแอปพวกนี้ทั้งหมดนะครับ และตรง status เนี่ยนะครับให้เราดูตรง status คำว่า enable เนี่ยก็คือถ้าเปิดเครื่องมามันจะรันตัวพวกนี้เลยอัตโนมัตินะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆอยากปิดอยากเปิดตัวไหนนะครับ ก็ให้เราเลือกตัวนั้นๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมปิดไปหมดแล้วนะครับ เปิดแค่ 2 ตัว เปิดแค่ antivirus แล้วก็ AnyDesk นะครับ อย่างผมอยากปิด AnyDesk เนี่ย ผมก็แค่คลิก AnyDesk ปุ๊บ แล้วผมก็กดปุ่มข้างล่างนี่นะ เห็นไหมขวาล่างที่เขียนว่า disable นะครับ ถ้าผมกดไปปุ๊บจะสังเกตว่า status ผมจะเปลี่ยนเป็น disable แล้ว ซึ่งถ้าผมเปิดเครื่องมาเนี่ย AnyDesk ผมก็จะไม่รันละ แต่คราวนี้ผมอยากให้มันรันนะครับ ผมก็คลิกเหมือนเดิมนะครับ คลิกที่ AnyDesk แล้วก็กด enable AnyDesk ผมก็จะรันปกตินะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆอยากปิดโปรแกรมไหนที่มันไม่ใช้งานนะครับ ก็คือสามารถปิดได้จากตรงนี้เลยนะครับ เลือกให้เป็น disable มันก็จะปิดแล้วนะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ในการที่เราไม่ต้องการให้โปรแกรมตัวไหนที่มันรันมาตอนเปิดเครื่องของเรานะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้ประโยชน์กันได้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ